ครับ ปิดท้ายเฮาก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ นี่ ใส่เลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปะกับป้อขวัญ สรรหาพาทำ วันนี้ก็ได้ผักเหือกนะครับ สั่งจากเน็ตมา วันนี้ก็มาเยียะยำผักเหือกครับ ไปเยียะกั๋นเลย มาเริ่มเยียะกั๋นเลยครับ กระเทียมก่อนเลย ครับ พอหอมแล้วก็ใส่เลยครับ พริกแกง พริกแกงก็จะมีพริก กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ แล้วก็ปลาฮ้าน้อยครับ ผัดหื้อหอมเลย ใส่หมูสับครับ ถ้ามันแห้งแล้วก็เติมน้ำสักหน้อยนึ่งครับ หมูเริ่มจะสุกก็ใส่ผักเหือกเลยครับ ขิงครับ ใส่น้ำปลาฮ้าสักหน่อยครับ ผงนัวครับ ครับ ปิดท้ายเฮาก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ นี่ ใส่เลย ครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ ไปครับ ไปกิ๋นข้าวกั๋นดีกว่าครับผม ยำผักเหือกเรียบร้อย มากิ๋นข้าวกั๋น สวัสดีครับ มากิ๋นยำผักเหือกกั๋นครับนี่ ได้ของดีครับ จากภาคเหนือเลยครับ ผมก็ชอบเผ็ดหน่อยก็ชอบพริกครับ อ๋อ เหมาะ ดีครับ ในปี๋นึงครับ จะได้กิ๋นเตื้อนึ่ง เหมาะแต๊ ครับ ไปกับพริกทอด แต่กำใหญ่ๆ ครับ โอ้ โอ้ เต็มหม้อไปครับ ถูกใจขนาดครับ เหมาะ เปิ้นว่าของลำอยู่ตี้คนมักแต๊ครับ เนาะ โอ้ ปะของมักมันต้องกิ๋นข้าวปลาหลอดก่อนครับ เหมาะ เยอะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม